สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ REATENING ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้ไม่มีเวลาอ่าน เคยรู้สึกไหมคะว่าเหมือนเราวิ่งตามงานตลอดเวลาเลยทำงานก็หนักนะ แต่เอ๊ะทำไมยังรู้สึกว่าตามไม่ทันอยู่ดี วันนี้เราเลยจะมาชวนคุยเรื่องแนวคิดหนึ่งค่ะ ที่อาจจะช่วยเปลี่ยนความรู้สึกนี้ได้ ด้วยการวางแผนรายสัปดาห์แบบมีกลยุทธ์หน่อย จากหนังสือชื่อ Winning the Week ของคุณ Demir Bentley ซึ่งผู้เขียนคนนี้เขามีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ เรื่องของเขานี่แบบพลิกเลยนะ
ใช่ไหมคะ จากที่เคยทำงานแบบโอ้โห หนักมาก 80ถึง100 ชั่วโมงต่อสัปดาห์เลยนะที่ Wall Street
ใช่ทำจนสุขภาพเกือบพัง
เกือบแย่เลยค่ะ แล้วเขาก็เลยต้องหันมาทำงานแค่ไม่เกิน 40 ชั่วโมง
ครับ ลดลงกว่าครึ่ง
แต่ผลที่ได้กลับกลายเป็นว่าประสิทธิภาพงานมันดีขึ้นซะงั้น อันนี้น่าทึ่งมากมันเป็นไปได้ยังไงคะเนี่ย
จุดนี้แหละครับที่น่าสนใจมาก เพราะมันดูสวนทางกับความเชื่อเดิมๆที่ว่า ยิ่งทำเยอะ ยิ่งได้เยอะ การที่เขาจำกัดชั่วโมงทำงานลงเนี่ย มันอาจจะเหมือนบีบให้เขาต้องโฟกัส ต้องเลือกทำเฉพาะสิ่งที่มันสำคัญจริง ๆ หรือเปล่า
อ๋อ เหมือนพอเวลาน้อยลงก็ต้องเลือกมากขึ้น
ใช่ครับ แล้วก็อาจจะลดความเหนื่อยล้าสะสมลงด้วย พอไม่ล้ามากการตัดสินใจมันก็น่าจะดีขึ้น ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับข้อมูลที่น่าสนใจอันนึงนะ ที่ว่าคนทำงานระดับบริหารจัดการเนี่ยเกิน 90%เลยนะ เชื่อว่าการวางแผนรายสัปดาห์เป็นเรื่องดี
โห เกิน 90%
แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วคนที่ทำจริง ๆ จังๆ สม่ำเสมอ มีไม่ถึง 1%ด้วยซ้ำไป
อ้าวทำไมล่ะคะ ทั้งๆที่รู้ว่าดี
ส่วนหนึ่งอาจจะเพราะว่าการวางแผนเนี่ยมันเหมือนเป็นงานเพิ่มเข้ามาอีกอย่างหนึ่งไงครับ
อืม ก็จริงค่ะ เหมือนต้องหาเวลามาวางแผนอีก
ใช่ แล้วพอเริ่มคิดจะวางแผน บางทีมันก็กระตุ้นความเครียดหรือความกังวลขึ้นมาได้นะ แบบโอ้ยงานเยอะจังจะทำทันไหม
เข้าใจเลยค่ะ แล้วอีกอย่างคือบางทีก็ไม่รู้จะเริ่มยังไงให้มัน work จริง ๆ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ไม่รู้เทคนิค ไม่รู้วิธีที่มันใช้ได้ผลจริง
งั้นวิธี Winning the Week ที่ว่านี้เขาทำยังไงคะ เห็นว่าใช้เวลาแค่ 30 นาทีเองเหรอต่อสัปดาห์
ใช่ครับ แค่ครึ่งชั่วโมงเอง แต่ต้องทำอย่างเป็นระบบนะ ไม่ใช่แค่คิดลอย
แล้วระบบที่ว่านี้มีขั้นตอนยังไงบ้างคะ
ๆ เริ่มต้นง่ายๆเลยครับ คือการทบทวนสัปดาห์ที่ผ่านมา
ทบทวนสัปดาห์เก่า
ใช่ครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวประมาณ 5 นาทีพอ
5 นาทีเองเหรอคะ แล้วต้องดูอะไรบ้าง
ไม่ต้องลงลึกไม่ต้องวิเคราะห์อะไรมากมายเลยครับ แค่มองหาบทเรียนสำคัญอย่างเดียว
บทเรียนเดียว
ครับ แค่อย่างเดียวพอ ที่เราจะเอาไปปรับปรุงในสัปดาห์หน้าได้ เพื่อให้เกิดการพัฒนาต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เป็นวงจรเล็ก
อ๋อ หาบทเรียนแค่อย่างเดียว ฟังดูทำได้จริงนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะดี ชอบชอบ แล้วจากนั้นล่ะคะ พอได้บทเรียนแล้ว
ๆ ขั้นตอนต่อไปนี่แหละครับสำคัญมากๆเลย คือการเลือก leverage priority
leverage priority คำนี้ไม่คุ้นเลยค่ะ มันคืออะไรคะ
มันคือสิ่งสำคัญเพียงหนึ่งเดียวที่เราจะตั้งใจทำให้สำเร็จในสัปดาห์นี้ คำว่า leverage นี่สำคัญนะ คือมันไม่ใช่แค่งานสำคัญธรรมดา แต่ต้องเป็นสิ่งที่ถ้าเราทำมันสำเร็จแล้วเนี่ย มันจะส่งผลดีต่อเนื่องไป หรือไปช่วยให้สัปดาห์ต่อๆไปของเรามันง่ายขึ้น หรือมันไปปลดล็อกอะไรบางอย่างได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเป็นจุดคันงัดที่ทำน้อยแต่ได้ผลกระทบสูงสูง
ใช่เลยครับ ไม่ใช่แค่การติ๊กถูกงานชิ้นหนึ่งให้มันจบๆไปเฉย
โห แต่การจะเลือกสิ่งนี้ได้นี่ คงต้องคิดดีๆ เลยนะคะว่าอะไรคือ leverage priority ของเราจริง ๆ ในสัปดาห์นั้น
ใช่ครับ ต้องใช้เวลาคิดนิดนึง แต่พอเราได้ไอตัว leverage priority นี้มาแล้วเนี่ย ขั้นต่อไปก็คือ
คืออะไรคะ
ตรวจสอบความเป็นจริงครับ
ตรวจสอบความเป็นจริงฟังดูเข้มข้นจัง
ก็คือการเอาเวลาที่เรามีจริง ๆ ในปฏิทิน มาเทียบกับสิ่งที่ต้องทำทั้งหมดที่เรา list ไว้ หรือที่อยู่ในหัวเรานั่นแหละครับ ขั้นตอนนี้ใช้เวลาประมาณ 10 นาที
เทียบเวลาที่มีกับสิ่งที่ต้องทำ
ใช่ครับ และต้องมองหาพวกเหมือนกับดักหรือกับระเบิดเวลาที่มันซ่อนอยู่ในปฏิทินเราด้วย
กับระเบิดเวลา เช่นอะไรฮะ
เช่น นัดที่เราลืมไปแล้ว หรือเวลาเดินทางที่ไม่ได้เผื่อไว้ เวลาเตรียมตัวต่างๆ ก่อนประชุมอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ พวกเวลาแฝงที่เรามักจะลืมนึกถึง
ถูกต้องครับ พอมองเห็นภาพรวมเวลาจริง ๆ แล้วเนี่ย เราก็ต้องกล้าตัดใจจัดลำดับความสำคัญใหม่ เลือกเอาเฉพาะสิ่งที่จำเป็นจริง ๆสำคัญจริง ๆ เข้ามาในสัปดาห์นี้เท่านั้น
อืม เหมือนเป็นการเช็คสต็อกเวลาเทียบกับความต้องการสินะคะ ขั้นตอนนี้ฟังดูแล้วน่าจะทำให้หลายคนใจหายเหมือนกันนะ ว่าจริง ๆ แล้วเวลาเรามันน้อยกว่าที่คิดเยอะเลย
ใช่เลยครับ มันช่วยให้เราเห็นความจริงตรงหน้า แล้วมันก็จะนำไปสู่ขั้นตอนสุดท้ายครับ
ขั้นตอนสุดท้ายคืออะไรคะ
คือ calendarize ครับ ใช้เวลาอีกประมาณ 10 นาที
Calendarize ก็คือเอาไปลงปฏิทิน
ใช่แล้วครับ เอาไอ้ตัว leverage priority ที่เราเลือกไว้ รวมถึงงานสำคัญอื่น ๆ ที่คัดมาแล้วเนี่ย มาบล็อกเวลาจริง ๆ ลงไปในปฏิทินเลย
ระบุวันเวลาชัดเจนไปเลยว่าจะทำตอนไหน
ถูกต้องครับ นี่คือจุดที่แผนกับความเป็นจริง มันมาเจอกันจริง ๆ จัง ๆ มันทำให้เราเห็นภาพชัดเจนเลยว่า สัปดาห์นี้เราจะใช้เวลาทำอะไรตอนไหน
แล้วที่สำคัญก็คือ
ที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างก็คือ มันทำให้เราเห็นด้วยว่าเราจะไม่ทำอะไรในสัปดาห์นี้
อ๋อ การตัดสินใจว่าจะไม่ทำอะไรก็สำคัญไม่แพ้กัน
ใช่ครับ เพื่อป้องกันสิ่งที่คุณเดเมลเขาเรียกว่าหนี้สินผูกมัด หรือ commitment debt
หนี้สินผูกมัด
ก็คือการที่เราไปรับปากหรือ commit ว่าจะทำนู่นทำนี่มากเกินไป จนสุดท้ายมันล้นเกินเวลาที่เรามีจริง ๆ แล้วก็ทำไม่ไหวไงครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ การเอาไปลงปฏิทินจริง ๆ นี่มันสำคัญมากเลยนะ เพราะมันบังคับให้เราต้องตัดสินใจจริง ๆ ว่าจะเอาเวลาอันจำกัดของเราไปลงกับอะไร
ใช่ครับ มันคือการจัดสรรทรัพยากรที่มีค่าที่สุดของเรา นั่นคือเวลา
แต่ว่าการต้องมานั่งวางแผนทุกสัปดาห์แบบนี้มันจะมีวิธีทำให้มันไม่น่าเบื่อจนเราเลิกทำไปซะก่อนไหมคะ
มีครับ ในหนังสือเขาก็แนะนำนะ ว่าให้เราพยายามทำให้ช่วงเวลา 30 นาทีของการวางแผนเนี่ย เป็นเวลาที่น่ารื่นรมย์สำหรับเรา
ทำให้มันน่ารื่นรมย์ยังไงคะ
ก็อาจจะลองเปลี่ยนบรรยากาศไปทำที่ร้านกาแฟที่เราชอบไหม
อ่า ดีเลยค่ะ
หรือเปิดเพลงเบาๆที่ชอบฟังคลอไปด้วย หรือพอวางแผนเสร็จก็ให้รางวัลตัวเองเล็กๆ น้อยๆก็ได้
อ๋อ เหมือนสร้างเงื่อนไขเชิงบวก ให้รู้สึกดีกับการวางแผน
ใช่ครับ เพื่อให้เราอยากทำมันต่อเนื่องไปเรื่อย
อืม เป็นไอเดียที่ดีเลยค่ะ แล้วคำว่าชนะสัปดาห์ตามแนวคิดนี้จริง ๆ แล้วมันหมายถึงอะไรคะ ต้องทำทุกอย่างตามแผนที่วางไว้เป๊ะๆเลยหรือเปล่า
ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบขนาดนั้นครับคำว่าชนะสัปดาห์ในที่นี้เนี่ย มันหมายถึงการที่เราสามารถทำ leverage priority ที่เราตั้งใจเลือกไว้ตั้งแต่แรก ให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้
อ๋อ เน้นที่ตัว leverage priority เป็นหลัก
ใช่ครับ แม้ว่าในระหว่างสัปดาห์ แผนอาจจะมีรวนบ้าง มีงานแทรกเข้ามาบ้าง บางวันอาจจะไม่เป็นไปตามที่คิดไว้เป๊ะ
ซึ่งมันก็เกิดขึ้นได้อยู่แล้วเนาะในชีวิตจริง
ใช่ครับ แต่ถ้าเรายังสามารถขับเคลื่อนไอ้สิ่งสำคัญที่สุดตัวนั้น คือ leverage priority ที่จะสร้างผลกระทบระยะยาวให้มันก้าวหน้าไปได้เนี่ย ก็ถือว่าสัปดาห์นั้นเราชนะแล้ว
อ๋อ คือถึงจะมีสะดุดบ้าง แต่ถ้าเป้าหมายหลักของสัปดาห์สำเร็จก็ถือว่าโอเคแล้ว
ถูกต้องครับ มันคือการมองที่ความก้าวหน้าในสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่การทำทุกอย่างให้เสร็จสมบูรณ์แบบ100%
ฟังดูแล้วเป็นการเปลี่ยนมุมมองที่ดีมากๆเลยนะคะ จากเดิมที่เรารู้สึกเหมือนเป็นฝ่ายตั้งรับ โดนงานถาโถมเข้ามาตลอดเวลา
ครับ
กลายมาเป็นฝ่ายกำหนดเกมกำหนดทิศทางของเราเองในแต่ละสัปดาห์แทน มันน่าจะสร้างความรู้สึกว่าเราควบคุมสถานการณ์ได้มากขึ้นเยอะเลย
ใช่เลยครับ มันคือการเปลี่ยนจากโหมด reactive คือรอตอบสนองต่อสิ่งที่เข้ามา มาเป็นโหมด proactive คือการวางแผนและกำหนดทิศทางด้วยตัวเอง ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราลองกลับไปคิดดูนะครับว่า
คำถามอะไรคะ
ในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ หรือสัปดาห์ต่อ ๆ ไปเนี่ย มีการกระทำอะไรที่สร้าง leverage ได้บ้าง ที่เราพอจะวางแผนแล้วก็ลงมือทำได้ เพื่อจะทำให้สัปดาห์หน้า หรือสัปดาห์ต่อ ๆ ไปของเรา มันง่ายขึ้น หรือมันดีขึ้นกว่าเดิม แม้ว่าจะแค่เพียงเล็กน้อยก็ตาม
อืม เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อมาก ๆ เลยค่ะ ว่าเราจะหา leverage priority ของตัวเองเจอได้ยังไงในแต่ละสัปดาห์ ชอบเล่มนี้ไหมคะ กดไลค์คลิปนี้ หรือถ้าอยากฟังเล่มไหนแนะนำผ่านช่องคอมเมนต์ได้เลย และอย่าลืมกดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดหนังสือดี ๆ ใน EP หน้า